วันนี้จะ มาแบ่งปันเรื่อง เพื่อที่จะให้สำเร็จตามพระวจนะนะคะ อยู่ในมัทธิวบทที่ 4 เราคงทราบกันดีแล้วว่าหลังจากที่พระเยซูทรงรับบัพติศมาแล้วก็ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับพระองค์แล้วเนี่ย องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงนำพระเยซูคริสต์เข้าไปในถิ่นทุรกันดารนะคะแล้วก็พระเยซูก็ทรงเริ่มต้นพระราชกิจในแคว้นกาลิลีเรามาดูพระราชกิจแรกของพระองค์กันนะคะอยู่ในมัทธิวบทที่ 4 ข้อ 12 ถึง 16 นะคะ เมื่อพระเยซูทรงทราบข่าวว่ายอห์นถูกจองจำแล้วพระองค์ก็เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีแล้วทรงย้ายที่ประทับจากเมืองนาซาเรตไปที่เมืองคาเปอรนาอุมซึ่งอยู่ริมทะเลสาบในเขตของเผ่าเซบูลุนและนัฟทาลีเพื่อที่จะให้สำเร็จตามพระวจนะซึ่งตรัสผ่านทางอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะว่าแคว้นเซบูลุนและแคว้นนัฟทาลีที่อยู่บนทางไปยังทะเลและฝั่งแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้นกาลิลีของพวกต่างชาติประชาชนผู้นั่งอยู่ในความมืดได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่และผู้ที่นั่งอยู่ในแดนและเงาแห่งความตายก็มีความสว่างส่องถึงพวกเขาแล้ว ในพระคัมภีร์ทั้งเล่มเราทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าได้มีการพยากรณ์หรือเล็งถึงองค์พระเยซูคริสต์นะคะซึ่งเรื่องราวในมัทธิวมาระโกลูกาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของพระองค์ตอนที่พระองค์ทรงทำพระราชกิจอยู่บนโลกใบนี้ก่อนที่จะ ถูกตรึงที่บนกางเขนนะคะเพราะฉะนั้นในมัทธิวมาระโกลูกาเนี่ยจะเต็มไปด้วยถ้อยคำที่กล่าวว่าเพื่อที่จะให้สำเร็จตามพระวจนะนะคะคำว่าเพื่อที่จะให้สำเร็จตามพระวจนะเนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีองค์ประกอบอยู่2อย่างก็คือมีพระวจนะที่ประกาศไว้ก่อนหน้า และต้องมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นที่จะส่งผลให้เป็นไปตามพระวจนะนั้นซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีการกระทำเกิดขึ้นมานะคะซึ่งในลูกาบทที่4ข้อที่14เนี่ยได้ขยายความเกี่ยวกับพระคัมภีร์ในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยนะคะว่าพระเยซูเสด็จกลับไปที่แคว้นกาลิลีด้วยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณนั่นหมายความว่า องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้นำองค์พระเยซูคริสต์ให้ไปที่เมืองนั้นและพระเยซูก็ทรงไปตามการทรงนำนั้น นะคะเพราะฉะนั้นการที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงไปตามการทรงนำนั้นเนี่ยจึงทำให้เกิดความสำเร็จตามพระวจนะที่อิสยาห์ได้เผยไว้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพระเยซูไม่ได้เชื่อฟังแล้วก็ไม่ได้ไปตามการทรงนำนั้นมันก็จะไม่เกิดตาม พระวจนะที่ได้กล่าวล่วงหน้าไว้ถูกไหมคะทีนี้เราอาจจะมองว่า พระเยซูเป็นพระเจ้า 100% แล้วพระองค์ก็ทรงเป็นมนุษย์ 100% พระองค์ทรงทำได้ตามที่พระวจนะกล่าวไว้เพราะว่าพระเจ้าถึงได้มอบหมายภาระที่สำคัญที่สุดที่ไม่มีมนุษย์คนใดทำได้นอกจากพระองค์ไว้ที่องค์พระเยซูคริสต์นะคะแต่ว่าในพระคัมภีร์เนี่ยไม่ได้มีประโยคนี้สำหรับองค์พระเยซูคริสต์อย่างเดียวค่ะมีเกี่ยวกับคนทั่วๆไปด้วยซึ่งอยู่ในมัทธิวบทที่1ข้อ20ถึง 15 เป็นเหตุการณ์ตอนที่โยเซฟได้รู้ว่านางมารีตั้งครรภ์นะคะเมื่อโยเซฟยังคิดเรื่องนี้อยู่คือคิดว่าจะถอนหมั้นเสียลับๆนะคะก็มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่โยเซฟในความฝันว่าโยเซฟบุตรดาวิดอย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลยเพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของเธอเป็นโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์เธอจะให้กำเนิดบุตรชายแล้วจงเรียกนามท่านว่าเยซูเพราะว่าท่านจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของพวกเขาทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้สำเร็จตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งตรัสผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่านี่แน่หญิงพรหมจารีคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าสถิตกับเราเมื่อโยเซฟตื่นขึ้นก็ทำตามคำซึ่งทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งนั้นคือได้รับมารีมาเป็นภรรยาแต่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับเธอจนกว่าจะให้กำเนิดบุตรชายและโยเซฟเรียกนามของบุตรนั้นว่าเยซู เราจะเห็นว่ามีพระวจนะกล่าวไว้ล่วงหน้าถึงหญิงพรหมจารีคนหนึ่งนะคะซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นนางมารีแต่พระวจนะนั้นเนี่ยซึ่งกล่าวไว้ตั้งแต่สมัยของอิสยาห์ซึ่งอิสยาห์เนี่ยเป็นผู้เผยพระวจนะซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่8ก่อนคริสตศักราชซึ่ง กล่าวไว้นานมากกว่าที่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแล้วพระวจนะนั้นมาสำเร็จเมื่อไหร่คะมาสำเร็จตอนที่ เมื่อโยเซฟตื่นขึ้นมาก็ทำตามคำที่ทูตสวรรค์สั่ง คือรับนางมารีมาเป็นภรรยาและเรียกนามของบุตรนั้นว่าเยซู สองเหตุการณ์นี้มีรูปแบบเดียวกันก็คือมีพระวจนะกล่าวไว้ล่วงหน้า มีการเชื่อฟังก็คือการกระทำตามพระวจนะนั้นแล้วก็เกิดความสำเร็จตามที่พระวจนะนั้นได้กล่าวไว้นะคะ จากพระเยซูจากบุคคลในพระคัมภีร์เราลองมาดูเกี่ยวกับตัวเราบ้างนะคะ <laughs> รู้ไหมคะว่ามีพระวจนะที่กล่าวถึงตัวเราตั้งแต่ พันธสัญญาเดิมซึ่งอยู่ใน ปฐมกาล ซึ่งเป็นบทแรกของพระคัมภีร์ของเรานะคะในปฐมกาลเนี่ยได้กล่าวไว้ว่า บทที่12ข้อ3นะคะ พระเจ้าได้ตรัสกับอับรามว่าเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่เราจะอวยพรเจ้าจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตแล้วเจ้าจะเป็นพรเราจะอวยพรคนที่อวยพรเจ้าเราจะสาปคนที่แช่งเจ้าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พระพรเพราะเจ้าคำว่าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกเราคิดว่าเอ๊ะมันจะใช่เราไหมใช่ไหมคะเราลองมาดูว่า คำว่าเผ่าพันธุ์ทั่วโลกเนี่ยเกี่ยวข้องกับเราอย่างไรในกาลาเทียบทที่3ข้อ6ถึง9นะคะได้ขยายความของคำว่าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกไว้ว่าข้อ6ถึง9นะคะ อับราฮัมเชื่อ พระเจ้าและพระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรมอย่างไรขอให้รู้เถิดว่าเหล่าชนแห่งความเชื่อเป็นบุตรของอับราฮัมอย่างนั้นและพระคัมภีร์รู้ล่วงหน้าว่าพระเจ้าจะทรงทำให้คนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อจึงได้กล่าวข่าวประเสริฐแก่อับราฮัมล่วงหน้าว่าชนทุกชาติจะได้รับพรเพราะเจ้าเพราะฉะนั้นคนที่เชื่อจึงได้รับพรร่วมกับอับราฮัมผู้เชื่อ คำว่าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกในกาลาเทียได้ขยายความเป็นคำสามคำนะคะคือคนต่างชาติคนชอบธรรมโดยความเชื่อและคนที่เชื่อซึ่งก็คือพวกเรานั่นเองนะคะแต่ว่าพระวจนะในข้อเนี้ยที่พระเจ้าตรัสไว้เนี่ยว่าบรรดาคนทั้งโลกจะได้รับพรเพราะอับราฮัมเนี่ย ผู้ที่ถูกกำหนดให้ต้องทำเพื่อให้สำเร็จตามพระวจนะที่กล่าวไว้อะไม่ใช่ตัวเรา แต่เป็นองค์พระเยซูคริสต์ นะคะแล้วเราก็ มันก็เกิดคำถามว่า ทำไมเราถึงไม่ต้องทำเองทำไมองค์พระเยซูคริสต์ถึงทำให้เราแตกต่างจากนางมารีกับโยเซฟซึ่งเขาก็ยังต้องทำเองนะคะ เนื่องจากว่าในพระธรรมกาลาเทียเนี่ยค่ะมันจะมีคำว่าคนชอบธรรมโดยความเชื่อ เป็นอันแรกนะคะซึ่งพระเจ้าจะทรงให้คนต่างชาติเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อซึ่งความชอบธรรมเนี่ย เราไม่สามารถทำด้วยตัวของเราเองได้ เราเป็นคนชอบธรรมเมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นเนี่ยในพระวจนะข้อนี้มีเกี่ยวข้องกับความชอบธรรมเพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถทำได้ด้วยตัวของเราเองแล้วก็ในกาลาเทียบทที่3ข้อที่16ในกาลาเทียบทที่3ข้อที่16นะคะบอกว่าบรรดาพระสัญญาที่ได้ประทานไว้แก่อับราฮัมและพงศ์พันธุ์ของท่านนั้นไม่ได้ตรัสว่าและแก่พงศ์พันธุ์ทั้งหลายเหมือนอย่างกับประทานแก่คนหลายคนแต่เหมือนกับประทานแก่คนผู้เดียวคือแก่พงศ์พันธุ์ของท่านนั่นคือพระคริสต์เพราะฉะนั้นพระพรของอับราฮัมจะมาถึงพงศ์พันธุ์ของท่านคือพระคริสต์ แล้วพระคริสต์ ทรงเป็นพระเศียรเราผู้เป็นผู้เชื่อทั้งหมดรวมกันเป็นพระกายของพระองค์ อะไรที่เป็นของพระคริสต์ก็จะเป็นของเราด้วยเพราะฉะนั้น พระวจนะในข้อนี้จะสำเร็จโดยตัวเราเองไม่ได้จะต้องผ่านองค์พระเยซูคริสต์เท่านั้นซึ่งกว่าที่ พระวจนะข้อนี้จะสำเร็จเป็นจริงได้เนี่ยพระเยซูต้องทำสิ่งมากมายเพื่อเรา ทรงต้องถูกตรึงบนไม้กางเขน ทรงต้องเป็นขึ้นจากความตาย เพื่อที่จะให้เราซึ่งเป็นผู้เชื่อเนี่ยได้เป็นขึ้นมาจากความตายร่วมกันกับพระองค์ แล้วก็ทำให้องค์ประกอบทั้งหมดที่เกี่ยวกับข้อนี้ก็คือคนชอบธรรมและคนที่เชื่อนั้นสำเร็จตามพระวจนะในเมื่อพระเยซูเป็นผู้ที่ทำให้สำเร็จเพื่อเราแล้ว แล้วเราทำอะไรใช่ไหมคะ เราก็มีหน้าที่รับจากองค์พระเยซูคริสต์ เราควรจะต้องทำตัวยังไงเราถึงจะรับจากองค์พระเยซูคริสต์ได้ ในเมื่อพระวจนะ ข้อนี้สำเร็จเมื่อเกี่ยวข้องกับความชอบธรรมกับเกี่ยวกับผู้เชื่อเพราะฉะนั้นเราเองก็ควรจะดำเนินชีวิตในฐานะ ผู้เชื่อ ในองค์พระเยซูคริสต์ทำยังไงในยอห์นบทที่2ข้อ22กล่าวไว้ว่าความเชื่อนั้นทำงานควบคู่กับการประพฤติของเราและความเชื่อก็สมบูรณ์โดยการประพฤตินั้น ในยากอบบทที่2ข้อที่17กล่าวไว้ว่าความเชื่อถ้าไม่มีการประพฤติก็เป็นสิ่งที่ตายแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เราก็ต้องดำเนินชีวิต ในฐานะของผู้เชื่อที่แท้จริงนะคะประการที่2ก็คือเราต้องดำเนินชีวิตในฐานะผู้ที่ชอบธรรมแล้ว คือการที่มีชีวิตที่สอดคล้องกับสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกร้อง ว่าควรจะเป็นไม่ใช่การดำเนินชีวิตตามใจของเราเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นผู้ชอบธรรมและเป็นผู้เชื่อโดยองค์พระเยซูคริสต์เราสามารถรับสิ่งที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นเจ้าของได้เพราะว่าเราเป็นพระกายของพระองค์ในสมัยก่อนตอนที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าอะค่ะเวลาชีวิตมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ เป็นคนที่บ้าดูดวงมากอะเพราะอยากรู้ว่า ฉันจะพ้นปัญหา เนี้ยเมื่อไหร่ต้องทำยังไงอีกนานไหมพอหมอดูบอกว่าอีกปีนึงเราก็นั่งรอคอยปีนึงอย่างใจจดใจจ่อว่าอุ้ยเดี๋ยวอีกปีนึงพอสิ้นปีนะดวงเราจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็ทุกสิ้นปีก็จะแบบบ้าขนหนังสือดูดวงมาซึ่งแบบ พอเรามาเชื่อพระเจ้าอ่ะ พระเจ้าตรัสเกี่ยวกับชีวิตเราอยู่ในพระคัมภีร์ทั้งเล่มอะค่ะ <laughs> ก็เลยหนุนใจอยากให้ทุกท่าน อ่านพระวจนะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่า ในองค์พระเยซูคริสต์เราเป็นใครมีอะไรและทำอะไรได้บ้าง ซึ่ง พระวจนะฟรีไม่ต้องเสียเงินไปดูดวงค่ะ ตอนไปดูดวงนี่บ้ามากเป็นพันก็ดูนั่งรอ3 ชั่วโมงก็ดูใจจดใจจ่อแบบเมื่อไหร่ฉันจะแบบพ้นสภาพนี้แต่แบบ พอเรามาเชื่อพระเจ้าเราจะรู้เลยว่าทุกอย่างนี่คือบ้าบอมาก <laughs> มันเป็นสิ่งที่บ้าบอสุดๆพระวจนะมีไว้ให้เราฟรีเป็นความจริง สิ่งที่พระองค์ตรัสไว้เกี่ยวกับอนาคตของเราล้วนเป็นสิ่งที่ดีและพระองค์ก็ทรงสอนวิธีที่เราจะรับไว้ด้วยทั้งหมดเพราะฉะนั้นหนุนใจให้อ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ <laughs> อธิษฐาน ร่วมกันอีกครั้งค่ะพ่อข้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ขอบคุณสำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้เกี่ยวกับเราล่วงหน้าเมื่อเราอยู่ในองค์พระเยซูคริสต์ขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์จะเป็นจริงและจะไม่สูญเปล่าและพระองค์จะทรงทำให้สำเร็จจนกว่าจะถึงวันแห่งองค์พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ที่เมื่อพวกเราทุกคนรับพระวจนะของพระองค์ไว้และดำเนินชีวิตในฐานะของผู้เชื่อและในฐานะของผู้ชอบธรรม เราจะได้รับทุกสิ่งตามที่พระองค์ทรงตรัสขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณค่ะ